5 โมงเย็น 6 โมง 2 ทุ่ม คนจะเริ่มเยอะขึ้น เยอะขึ้น เยอะขึ้นนะคะ ตอน 3 ทุ่ม ตอน 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม คนก็ยิ่งเยอะมากขึ้น เยอะมากขึ้น แล้วเดิน เดินได้นิดเดียว เดินหยุด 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 คิดว่าเหมือนกับรถติด สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Riam Thai นะคะ Easy Thai ภาษาไทยง่ายจังนะคะ วันนี้เรียมจะเล่าเกี่ยวกับวันสงกรานต์ที่ถนนข้าวสาร คิดว่าหลายๆคนรู้จักถนนข้าวสาร ถนนข้าวสารเป็นถนนมีชาวต่างชาติจากแคนาดา อเมริกา ญี่ปุ่น ฝรั่งเศส รัสเซีย อินเดีย ออสเตรเลีย ชาวต่างชาติไปที่ถนนข้าวสารเยอะมากๆ และเดือนเมษายน วันที่ 13 ถึง 16 เป็นวันสงกรานต์ประมาณนะคะ 13 ถึง 16 เป็นวันสงกรานต์ที่จะมีคนออกไปสาดน้ำ ไปเล่นปืนฉีดน้ำ แล้วก็ไปปะแป้งคนอื่นนะคะ เรียมจำได้ว่าเรียมไปที่ถนนข้าวสารในปี 2017 นะคะ เป็นครั้งแรกที่ไปเล่นสงกรานต์ที่ถนนข้าวสาร แต่เรียมก็เคยเล่นสงกรานต์เล่นน้ำมาที่อื่นนะคะ จากที่อื่นแต่ไม่ใช่ที่ถนนข้าวสาร เพราะว่าในปี 2017 เรียมทำงานอยู่ที่กรุงเทพมหานคร เรียมทำงานอยู่ที่กรุงเทพค่ะ ในปี 2017 ก็คิดอยากรู้ถนนข้าวสาร มีหลายๆคนรู้จัก แล้วก็มีหลายๆคนบอกว่าจะไปเล่นน้ำสงกรานต์ที่ถนนข้าวสาร เรียมก็อยากไปดูว่ามีอะไรบ้าง ในวันนั้นเรียมก็ไปกับเพื่อนนะคะ ไปกับเพื่อน2คน นั่งรถเมล์จากห้วยขวาง ไปถึงถนนข้าวสาร จ่ายเงินค่ารถประมาณ โอ้ จำไม่ได้ ลืม จ่ายเงินค่ารถเมล์ประมาณนะคะ 40 หรือ 50 บาทนะคะ จำไม่ได้แล้วลืมนะคะ ไปที่ถนนข้าวสาร ถนนข้าวสารก็จะมีนักท่องเที่ยวเยอะมากๆ แล้วก็มีผับ มีบาร์ มีเก้าอี้ มีโต๊ะ หลายๆคนก็นั่งที่เก้าอี้ในร้านอาหาร แล้วก็ทานอาหารอยู่ข้างๆถนน ถนน จะมีร้านอาหาร ร้านอาหาร หรือว่าบาร์เยอะมากๆ ถนนยาวมาก แล้วก็มีผับบาร์ร้านอาหารที่เราไปกินอาหารอยู่สองข้างทาง ทาง ข้างทาง อยู่สองข้างทาง มีร้านอาหารเยอะมากๆค่ะ เรียมก็เดินเข้าไป แต่ว่าเขาจะมีที่กั้นนะคะ ในวันสงกรานต์จะมีที่กั้น ไม่ให้ขับรถเข้าไปในถนน เพราะว่าจะมีคน คนทั้งผู้หญิงผู้ชาย เดินเดินบนถนนเยอะมากๆ จะไม่ให้ขับรถเข้าไปในถนนนะคะ ไม่ได้ แล้วก็จะมีตำรวจ ตำรวจก็ดู มีใครตีกันไหม หรือว่ามีใครยิงกันไหม หรือว่าที่กั้นก็จะติดไว้ มีป้ายไวนิลนะคะ ป้ายไวนิลเขียนไว้ว่า ห้ามเล่นดินสอพอง ห้ามเล่นแป้ง แป้งอาจจะเป็นแป้งกระป๋องที่เราหมุนเปิดกระป๋องแล้วก็เอามาเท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  แล้วก็เอาไปทาหน้าคนอื่นนะคะ หรือว่าจะเอามาปะหน้าคนอื่นๆในวันสงกรานต์ แต่ว่าตำรวจไม่ให้เล่นแป้ง ไม่ให้เล่นดินสอพองค่ะ เรียมคิดว่าวันสงกรานต์เป็นวันที่ได้อยู่ใกล้ใกล้ชิดคนอื่นๆที่เรียมไม่รู้จัก คนนี้เป็นใคร เรียมไม่รู้จัก คนนี้เป็นใคร ไม่รู้จัก หรือว่าคนนี้มาจากประเทศไหน สหรัฐ แคนาดา ออสเตรเลีย เรียมก็ไม่รู้ แล้วก็ชื่ออะไร ชื่ออะไร มิสเตอร์ อะไรก็ไม่รู้ มิส อะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้จักว่าเป็นใคร แต่ว่าในวันสงกรานต์จะเป็นวันที่อยู่ใกล้ชิดคนที่เรียมไม่รู้จัก แต่ก็ไปอยู่ใกล้ๆ แล้วก็คุยกันนิดหน่อย หรือว่าจะเอาแป้งไปปะหน้า เอาแป้งไปทาหน้า แล้วก็พูดว่า สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ แล้วก็ปะหน้า ทาหน้า แล้วก็เดิน เดินผ่านกันไป แต่ว่าที่ถนนข้าวสาร ปี 2017 ไม่ให้เล่นแป้ง ไม่ให้เล่นดินสอพองนะคะ แล้วก็บนถนนข้าวสารตอนประมาณ 5 โมงเย็น 6 โมง 2 ทุ่ม คนจะเริ่มเยอะขึ้น เยอะขึ้น เยอะขึ้นนะคะ ตอน 3 ทุ่ม ตอน 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม คนก็ยิ่งเยอะมากขึ้น เยอะมากขึ้น แล้วเดิน เดินได้นิดเดียว เดินหยุด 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 คิดว่าเหมือนกับรถติด เหมือนกับรถติดค่ะ ตอนประมาณ 5 โมงเย็น 5 โมงเย็น ยังเล่นปืนฉีดน้ำ เล่นปืนฉีดน้ำได้ ตอนประมาณ 4 ทุ่ม 4 ทุ่ม คิดว่าไม่มีใครเล่นปืนฉีดน้ำ ไม่มีใครปะแป้ง ไม่มีใครทาแป้ง เพราะว่าทุกๆคนกำลังเดิน เดินเบียดกัน เดินเบียดกันหลายๆคน แล้วก็หาทางออก หาทางออกอยู่ไหน เพราะว่าถนนยาวมากๆ เรียมก็เดิน เดิน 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 เหนื่อย เหนื่อย คนเยอะมากๆ แล้วก็เบียดกัน เดินเบียดกัน จนเจอทางออก เจอทางออกเรียมก็เดิน เดิน เดินไป แล้วก็หิวข้าว หิวข้าวก็ไปกินอาหารนะคะ แล้วก็นั่งรถเมล์กลับอพาร์ตเมนต์ อันนั้นก็คือเล่นสงกรานต์ที่ถนนข้าวสารนะคะ แต่เรียมลืมไปแล้ว จำไม่ได้ว่าเรียมไปวันไหน วันที่ 13 14 หรือ 15 ลืมค่ะ จำไม่ได้ แต่จำได้ว่า วันที่เรียมไปถนนข้าวสาร แล้วกลับอพาร์ตเมนต์ นอน แล้วก็ตื่น ตอนเช้า ประมาณ 9 โมงเช้า 9 โมงเช้า ไปวัด ไปวัดก็จะไปส่งน้ำพระ ก็จะมีพระพุทธรูป เราก็เอาขันเทน้ำใส่ เทน้ำอบไทย น้ำอบไทยจะมีกลิ่นหอมๆ บางทีก็มีดอกมะลิ เอาดอกมะลิโรย แล้วก็มีขันเล็กๆ ตักน้ำ ส่งน้ำพระ แล้วก็เอาขันเล็กๆ ตักน้ำ สาดน้ำใส่คนอื่นได้ สาดน้ำ สาดน้ำ หรือว่าบางคนก็มีพวงมาลัยคล้องคอ พวงมาลัยดอกมะลิ เอาคล้องคอ ดอกมะลิก็กลิ่นหอมมากๆ มีเล่นปืนฉีดน้ำ เล่นปะแป้ง เล่นทาแป้งได้ แล้วก็พูดกันว่า สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ หวังว่าทุกๆคนจะชอบคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วมาเจอกับเรียมในคลิปถัดไปค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อน ขอบคุณ และสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ